เคยได้ยินเรื่องราวของผู้ป่วยที่อาการหนักมากจนแทบจะไม่มีโอกาสฟื้นตัว แต่กลับมามีสุขภาพดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ในช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนจะเสียชีวิตหรือไม่ นี่คือปรากฏการณ์ที่หลายคนเรียกว่าเฮือกสุดท้าย ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากจะอธิบายด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ หลายกรณีที่เกิดขึ้นมักแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมที่เหมือนกัน คนไข้ที่นอนป่วยหนักมาเป็นเวลานานจู่ๆก็ฟื้นคืนกำลังสามารถพูดคุยหรือแม้กระทั่งทานอาหารได้ตามปกติ ราวกับว่าพวกเขาหายดีแล้ว แต่ในอีกไม่กี่ชั่วโมงหรือวันถัดมา พวกเขาก็จะไปอย่างสงบบางครั้ง เราอาจคิดว่านี่คือปาฏิหาริย์หรือความหวังที่ธรรมชาติมอบให้กับครอบครัว แต่ในอีกแง่มุมหนึ่ง มันอาจเป็นเพียงกระบวนการของร่างกายมนุษย์ที่เราไม่เข้าใจจริง ๆ นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่ามันอาจเกี่ยวข้องกับการปลดปล่อยพลังงานสะสมในร่างกาย หรือระบบประสาทที่ตอบสนองในช่วงสุดท้ายของชีวิต แต่คำถามที่ยังคงอยู่คือทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้น และทำไมมันถึงเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สำคัญเช่นนี้ คิดว่าปรากฏการณ์นี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของธรรมชาติ หรือมันเป็นสัญญาณบางอย่างจากสิ่งที่เรามองไม่เห็น